เฮ้ยเร็วด้วยนะเร็วด้วยนะ เฮ้ยกล่องกินไม่ได้มันกินไม่ได้มันไม่มีอะไรเลยลูก
เอาให้ตาเนี่ยมาเอาให้ตามา
เอาให้ตาไป
เอาให้ตาเด้อ
เอาให้ตานะ
เอามาให้ตานะอันนี้ลงมา เอามาให้ตาด้วย ไปไหนอะตามยายไป
มานี่เร็วมามา
stop เรา stop ไปแล้ว
เพียมเพียมนี่มานี่เร็ว
เอายังไงดีวะจะกลับตัวยังไงดีวะ ขุดอะไรอีกเจออะไรอีกเจอปูบ่ ฮะ เจอปูบ่
มาเร็ว
ฮะเจอปูบ่
มาเร็วมา
เอ๊ะดูยายก่อนนะยายทำอะไรวะ
มาเร็วมานี่นี่
ยายเอาปู ยายเอาปูไปป่นนะยายเออกินละ อะไรเลยแกเลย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 
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะหยิบอะไรมันหยิบกินหมดแหละ
มา มาเร็ว มาเร็ว มา
แน่อย่าแวะอย่าแวะมันมีอะไรนักหนาเนี่ย
มา มาเร็ว มานี่เร็วนี่นี่แพทกินแล้วนะแพทกินขนมดีกว่า
ไม่สนเว้ย
แพทกินขนมแล้วแพทกินขนมดีกว่า
ไม่สนไม่สน
ยำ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 แพทไปแล้วเด้อไปดูกล้วยแล้วไม่สนใจคนดื้อแล้วไปดีกว่า ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ มาเร็วมา ไปแล้วนะกล้วยมาหาน้องเหรอกล้วย กล้วยมาแต่เช้าเลยกล้วย กล้วยกล้วย กล้วยมาแต่เช้าเลยกล้วย
มาเลยมาเร็ว
กล้วย
มาลงมา
กล้วยกล้วยกล้วย
จะไปไหนมานี่มานี่
กล้วยกล้วยกล้วย
ทำเป็นจามทำเป็นจามทำเป็นจาม
กล้วยกล้วยกล้วย
อย่า มันจะล้มใส่หัวนะ มานี่เลยยังยังยัง แน่แน่พูดไม่ฟังพูดไม่ฟัง
มานี่มานี่ มาเดี๋ยวนี้ ยังอีก
นับนิ้วก่อนโอ้ย
มาตรงนี้
อ่ะลุกลุกเลยลุกลุกเดินเลยลุกลุกเดินเลย จะเดินให้ดูด้วยนะแม่เดินให้ดูมาแล้วมาอะไรอะไรไม่ต้องมาสนใจกับข้าวลูกมันนี่มา อะไรเฮ้ยองลึงลึงยงโยยงยกยงโยยงยก ยงโยยงยก ว้า ทำอะไรคะขายของซื้ออะไรให้ตา
ขายอะไรหนมครกหรอ เป็นคนแคะ
เป็นคนแคะนะไม่ใช่คนแคระนะไม่ใช่คนแคะ
คนแคะขนมครกอ่ะ
อ่า อร่อยจังเลยวะ ใครกินน้ำแล้วเหรอ กินน้ำเสร็จต้องเหรอ